ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ในเดือนนี้ในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้คุณจะมีบริวารคอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการงานพอสมควร แต่การงานของคุณก็อาจจะต้องมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้าง ซึ่งคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงาน การงานอาจจะมีหลายแขนงหรือหลายงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบอยู่ ซึ่งงานก็จะค่อนข้างล้นมือคุณพอสมควร คุณควรจะหาบริวารที่จะคอยสนับสนุนหรือรับงานแทนคุณในบางส่วนที่คุณเห็นว่าเขารับมือได้ หากคุณมีความตั้งใจขยันในเดือนนี้ การงานที่มากหน้าหลายตา มีหลายอย่างที่เข้ามาหาคุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณที่เกินกว่าคุณจะรับมือได้ หากคุณวางแผนได้เป็นอย่างดี คุณก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคหรือปัญหาในเรื่องของการงาน ซึ่งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์การเงินของคุณอาจจะได้โชคลาภมาจากคู่รักคู่ครองของคุณหรือหุ้นส่วนของคุณ คุณค่อนข้างจะวางแผนทางด้านการเงินดีพอสมควร คุณจะมีความสุขหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์รถบ้านที่ดินให้กับตนเองก็อาจเป็นไปได้ภายในเดือนนี้ ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ คุณอาจจะมีลับลมคมในสำหรับคนที่มีคู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะมีความรู้สึกแฮปปี้และคุณก็จะมีเสน่ห์มากพอสมควร คุณอาจจะมีปัญหากันบ้างในช่วงแรกๆ แต่คุณก็จะมีความสุขกับครอบครัวของคุณ หากคุณพยายามอยู่ในกรอบในศีลในธรรม ไม่ไขว้เขวไปในทิศทางอื่น สำหรับคนโสด อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณเป็นในเรื่องของลับๆ อาจจะมีคนอาจจะอยากคบคุณแบบไม่เปิดเผย ซึ่งคุณอาจจะยังอยากที่จะคบหาเขา ซึ่งคุณอาจจะยอมรับเงื่อนไขที่เขาต้องการก็อาจเป็นไปได้